ครับเพื่อน ได้หมิมรังเล็กๆครับผม หมิมหอยโข่ง ยังไม่หยอดตัวเลยครับ น้ำเปี้ยเลยด้วยนี่ จิ๋วแต่แจ๋วด้วยนี่ ดูครับผม หมิมน้ำดีทุกรังครับผมช่วงนี้ แต่นี่เล็กครับผมจะเอาไปเคี้ยวเอง กินแก้เหนื่อยครับผม หวานเจี๊ยบอย่างนี้ ไปครับ เอาอยู่ตรงนี้ครับผมรังเล็กๆ ครับผมสวัสดีครับเพื่อน เจอแล้วครับรังหนึ่ง ตามดอกมะยาลาบเช้าครับผมตอนเช้าต้องวิ่งตามดอกมะยาลาบครับ เหมือนมีคนเจอแล้วด้วยครับผม มีรอยอยู่ รังงามอยู่เพื่อนเดี๋ยวดูกันข้างบนครับผม มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นี่ครับพุ่มไข่ นี่ก็ประมาณเกือบสิบโมงแล้วครับผมเก้าโมงสี่สิบ เห็นดำๆท้ายหลังครับผม นี่ครับ พอเห็นอยู่ ไปครับผมทำครบก่อน เจอข้างบนครับ ไปครับเพื่อนครบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมหมวกกัน แถวนี้แตนแตนเยอะครับผม เจอที่สุดคือแตนครับ ไป ครบเสร็จแล้ว ดูเลยครับ ใช้ฟาง ใช้ฟงใช้ฟาง ดูเหมือนจะมีรอยคนมาเจอครับเพื่อน ตัวนี้ไม่แก่ก็อ่อนครับ โอ้ ฝูงใหญ่อยู่เพื่อน ไปเก็บครบก่อนครับผม นี่เพื่อน ฝูงใหญ่อยู่ ไปครับผมครบเริ่มเสร็จแล้ว ต้นน้ำครับผม น้ำแน่นเปี้ยอยู่ โอ้ขอครับผมมีคนเจอแล้วด้วย หากล้องครับผมเพื่อน ไม่ไกลทางเลย โอ้ไม่ไกลหน่อยก็ยังดี แบบไม่ได้ลาบครับ เกสรไม่มีด้วย เออ ขอครับเพื่อนๆ ปล่อยไว้ผมว่าไม่น่ารอดเพราะมีคนเจอแล้วด้วย เขาทำบันไดไว้รอแล้วครับ เขาขึ้นมาอาจจะเป็นแบบเขายังไม่เอาประมาณนี้ อาจจะรอก่อน แต่ผมขอครับผม เริ่มหลังครับ ประมาณครึ่งโลได้ครับผม รีบตัดครับผมข้างทาง ไปครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ ครับเหมือนเดิมเพื่อน ดับครบดับไฟเรียบร้อยครับผม นี่ครับข้างทาง รถผมจอดตรงนี้ครับ นนอยู่คาดูกินดอกไม้ลาบตรงนี้ครับ ทีแรกยังไม่ได้เดินดูเห็นตัวบินก็เลยเดินไปดู ไม่ไกลทางครับผมห่างทางประมาณสัก สามสิบเมตรได้ นี่ครับพุ่มพุ่มนี้ ถัดต้นยูคาไป นี่ก็ทางละ ริมทาง ต้นยูคาตลอดทาง เหมือนมีคนเจอแล้วด้วยครับเหมือนเขาเอาไม้ขึ้นไปดูแล้วลอยขึ้นใหม่ๆเลย น่าจะประมาณสัก ห้าวันหกวันที่แล้วไปครับผมเก็บของดับครบดับไฟเดี๋ยวเดินไปรถครับผมรถอยู่ตรงต้นยูคาใหญ่ ครับเพื่อนๆอีกวันครับผม วันที่สิบสองครับ เมื่อวานรีบเมื่อวานเนี่ย รีบไปรับลูกครับผม พอดีวันนี้ล่อหาไปเรื่อยพอดีมีคนโทรมา ให้มาเอาผึ้งออก แต่ผมดูแล้วดูผึ้งน่าจะไม่ค่อยเต็มดีครับผมแต่ลุ้นน้ำกันครับผม ผึ้งน่าจะเป็นผึ้งใหม่อยู่ ร้อน เดี๋ยวทำครบก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกัน ร้อนครับผมกำลังนั่งทำครบอยู่ เอาผึ้งออกต้นงิ้วครับผมเพื่อน ข้างทางเลยนะเสียงรถวิ่ง นี่ครับกำลังเก็บใบกล้วยแห้ง ทำครบ ร้อนครับผมนี่ขนาดยังไม่ได้ขึ้นนะเนี่ยหัวเปียกหมดแล้วครับ ร้อนวันนี้ร้อนที่สุดเลย แต่ดูน้ำน่าจะไม่ถึงขวดด้วยต้นงิ้วแต่เขาบ้านไปตอมไฟเขาก็เลยมองดูอ่าต้นงิ้วกระท่อมเขานี่เอง เขากลัวครับผม ไปครับเพื่อนๆทำครบก่อน ได้เท่าไหร่ก็เอาครับผม เขาเรียกมาแล้ว ครับเพื่อนๆ ขึ้นมาเอาผึ้งต้นงิ้วครับผม มันไปตอมไฟกระท่อมเขา เขาขายให้ร้อยห้าสิบครับผม ก็เลยต่อเลยร้อยสามสิบ ว่าดูแล้วหัวน้ำมันไม่อุ้มไงครับ แล้วกลัวจะเป็นผึ้งใหม่ด้วย แต่เขาบอกให้มาเอาออกครับผม โอเคครับไป ลุยกันเลยครับผมต้นงิ้วใหญ่ ขึ้นมาครึ่งต้นแล้วครับ ข้างทางด้วยรีบตี แต่ถนนเส้นนี้คนไม่ค่อยเดินหรอกครับเต็มที่ก็ขี่รถ ไปครับ ครับเพื่อนๆ อ่อนตามเคยครับผมแต่ต้องเอาครับผมเขาให้เอาออกแล้ว เขาบอกว่าถ้าไม่ได้อะไรเดี๋ยวเขาให้ตังค์คืนเขาว่าอย่างงี้ ไปครับผม ครับ ครับ เกสรดอกงิ้วครับ ไล่แม่เขาก่อน นี่เป็นที่สองครับผม ไปกันเพื่อนลงครับผมไม่เอาครับผม ครับผมลงมาเหมือนเดิมครับผม ดับครบดับไฟเรียบร้อย ผมดูใต้ต้นแล้วครับผม พอดีตาไม่รู้ขี่รถไปไหนเจ้าของกระท่อมเขากลัวเขาก็เลยขี่รถหนีครับผม ผมดับโคบดับไฟเรียบร้อยครับผม นั่งดูใต้ต้นเรียบร้อย นะครับ ต้นงิ้ว ตอนไว้ครับผมคิดว่าน่าจะอยู่อยู่หรอก เพราะว่าโดนควันไม่เยอะครับผม โอเคครับผม อืมเพื่อน ได้แล้วครับผม อาจจะแบนยังอยู่ครับผม น้ำดอกงิ้ว ส่วนบ้านผมดอกงิ้วไม่ค่อยมีครับผมมันก็กินต้นที่เขาเกาะนั่นแหละ ได้ดอกงิ้วแป๊บเดียวโรย ถ้าผึ้งไม่ขยันจริงไม่เก็บครับผม น่าจะได้ไม่ถึงแบนด้วยซ้ำ โอเคครับเพื่อนไม่คุ้มรังนี้ ตัวอ่อนผมไม่เอาครับผมขอเขาบอกว่าปล่อยไว้ เผื่อเขาอยู่ครับผม พอตัวอ่อนใส่ประมาณฝ่ามือกว่าๆครึ่งโลอยู่ครับตัวอ่อน พออยู่ใกล้กระท่อมเขาคิดว่ายังไงก็ไม่มีคนเอาแน่นอนครับผม โอเคครับ ไปครับเพื่อนกลับครับผม กลับครับ นี่ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้ว ไม่ได้ผึ้งครับผมวันนี้เจอผึ้งใหม่สองรัง ขึ้นไปโซนที่เคยหาอันตรายครับผมช่วงนี้ เจอผึ้งใหม่สองรังหายากมากครับเพื่อนๆ ไปครับผมกลับครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ